ครับสวัสดีครับหยุดชายบ้านนาครับ ก็ วันนี้ก็เช้าๆนะครับผม เราก็ มาดูว่า เขามีอะไรบ้าง วันนี้ โอ้
แมวแมว
ได้อะไรมานี่
หรือติดบ่วง
หนูติดบ่วง โอ้ยไม่ได้ไปไปยิงเองไปล่าเองนะ
อะไร
โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา นี่อามน้อยซอยยิกยิกได้หนูมาวันนี้เมนู หนู อะไรทอดผัด กะเพรา
ดูพ่อครัวกัน ใครจะทำอะไร
ต้อง ต้อง
กะเพรานะ
ผัดกะเพราอ่ะ
ทั่วถึงกัน
<laughs>
กินได้เยอะ
ถ้าปิ้งมันก็ไม่มีอะไรปิ้งต้องไปหาฟืนยากอีก นี่ครับบรรยากาศยามเช้าเช้า เราก็ ตักน้ำนู่นเดินไปนู่นแล้ว เราวันนี้ไม่มีบอกของเรา ไม่มีหมดเกลี้ยงเลย โอ้โห จัดหมดเลย สองขวดใหญ่ เลยไม่มีถอนตอนเช้าเลย ตอนเช้าบรรยากาศแบบ อ่ารถหกล้อก็มาแล้วครับ นู่นนู่นคันหนึ่ง แล้วก็หันกล้องมานี่คันหนึ่ง นี่ แล้วก็นี่อีกคันหนึ่ง วันนี้ นู่นไปอยู่ไกลสุดเลย วันนี้สี่คันครับ สี่คันเดี๋ยวก็มา เสริมอีก เป็นห้าคัน หกคัน อ้าวงานเรา ก็วิ่งได้แล้วครับโยนดินโยนไรมา เรียบร้อยแล้ว แมคโครแมคโครก็เช็คเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ดวงอาทิตย์ยามเช้าๆนะครับโอ้โห ดูกับกล้องโทรศัพท์สิ แดดอ่อนๆ ถ่ายเจ้าวาเลนไทน์แล้วก็ถ่ายดวงอาทิตย์ไปด้วยเลย แดดยามเช้าสดชื่นเสมอ นี่ครับ แล้วก็เอาดินมาเทตรงนี้แหละเทปากบ่อนี่แหละ ต้องไปไกล แบกขึ้นมาถอยยกดำเลย แล้วก็เอาแมคโครโยนตรงนี้เลย โยนไป นี่ แล้วก็เทตรงนี้ไปเนาะ แล้วแมคโครก็ยืนตรงนี้เขาถอยมาก็ โยนเวียงต่อโอ้ เวียงแบบ ขุดหลุมเวียง นี่ครับ ก็เดินเขี่ยเดินไล่มาก็เทโยนไปแถวนี้แหละดิน ไม่ต้องไปไกล เดินดูบรรยากาศ ที่ฝนตกแล้วก็ นี่มันก็แห้งแล้วครับ นู่น ทางนู้นก็โยนดิน โยนดินขึ้นมาแบบ จน ใกล้ทางที่สุดแล้วก็ ทำทางทำทางเข้าไปเอา เข้าไปเอาดินข้างในมันง่ายแล้วล่ะครับไม่ยากแล้ว เริ่มวิ่งง่ายแล้ว ทางก็เหยียบย่ำ เริ่ม ทาง ฝั่งนู้นก็โยนขึ้นมา เอาดินโยนขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นทางลงไปอีกเส้นหนึ่งอีกล็อกหนึ่ง ที่สามโอ้โห งานเหลือไม่เยอะ <coughs> งาน เหลือไม่เยอะ นี่เมื่อวานจันชูเขาโยนฝั่งนี้ผมก็ไปโยนฝั่งนู้น โยนคนละฝั่ง แต่ก็ได้ เยอะอยู่พอสมควร วันนี้ก็วิ่งได้แล้วดิน จันชูทอยดินคันเดียวครับโยนสองสามรอบ ผมก็โยนฝั่งนู้นนุนกองฝั่งนู้น ให้อยู่ โยนมา เดินครับทางที่ ขึ้นไว้ก็ย้ำแมคโครเดิน <coughs> เดินไปเดินมาก็ย้ำ ไปเรื่อยๆ <coughs> รถใหญ่เหยียบได้ก็ สบายแล้ว ก็ปูทางครับ ก็ให้ดู งานลงมา ข้างล่าง ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามดูว่า มันไปได้เยอะขนาดไหน ครับ รายงานสภาพทุกเช้าครับถ้าผมนอนบ่อ แต่ถ้าผมไม่ได้นอนก็ ไม่รู้จะ รายงานยังไง นี่ครับ ขุดมา ตอนนี้ขุดไม่ลึกนะครับ ขุดประมาณห้าสิบเซน ขึ้นมาข้างบนก็ประมาณเม็ดหนึ่ง โยนดูเลยครับ โยนกอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ก็รายงานสภาพครับ สวัสดีครับ